สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยถึงการได้รับ ยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ในระหว่างที่ในยุคของ Covid-19 ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทราบว่ายากดภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ เดิมเนี่ยเราใช้คำว่ายากดภูมิ เพราะว่า ในสภาวะบางสภาวะที่เราไม่ต้องการให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยทำงานเยอะ เช่นคนไข้ปลูกถ่ายอวัยวะ คนไข้จำเป็นที่จะต้องได้รับยากดภูมิ เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยไม่ทำร้ายอวัยวะใหม่นะคะ แต่ในทางโรคผิวหนังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ยากดภูมิเหล่านี้ในขนาดยาที่น้อยกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ใช้คำว่ากดภูมิอย่างจริงจังหรอกค่ะ เราใช้ในฤทธิ์ของการต้านการอักเสบซะมากกว่า โรคนะคะที่โรคผิวหนังที่เราใช้แต่ใช้ในขนาดที่ต่ำเพื่อรักษาผลการอักเสบของโรคผิวหนังนะคะ เช่นโรคสะเก็ดเงิน โรคภูมิแพ้ผิวหนังเรื้อรังที่มีอาการรุนแรงนะคะ โรคตุ่มน้ำพองนะคะ โรคเหล่านี้เป็นโรคซึ่งอาจจะไม่สามารถรักษาด้วยยาทาเพียงอย่างเดียว ก็จำเป็นที่จะต้องได้รับยากดภูมิคุ้มกัน เพื่อนำมาปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้เกิดการอักเสบน้อยลงค่ะ ในยุคของ Covid-19 ทุกคนคงมีข้อกังวลว่าการได้รับยากดภูมินั้นจะทำให้เกิดโอกาสของการติดเชื้อ Covid-19 เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ในอดีตเนื่องจากโรค Covid-19 เนี่ยเป็นโรคใหม่ ถ้าเราจะเทียบเคียงเกี่ยวกับโรคไวรัสชนิดต่างๆ การได้รับยากดภูมิบางชนิดในขนาดสูง อาจทำให้การติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้น หรืออาจมีความรุนแรงมากขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีข้อมูลนะคะ ว่าการได้รับยากดภูมิในระดับปานกลาง หรือระดับต่ำที่เราเรียกว่ารักษาการอักเสบในการรักษาโรคผิวหนังดังกล่าว ก่อให้เกิดความรุนแรงของโรค Covid-19 ในขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาในกลุ่มนี้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะฝากเอาไว้สำหรับผู้ฟังนะคะว่าการได้รับยากดภูมินั้นถึงแม้ว่าชื่อมันจะดูน่ากลัว แต่เราต้องลงไปดูในรายละเอียดนะคะ ว่ายาที่ได้คือยาอะไร ขนาดยาที่ได้คืออะไร และมีความใช้อย่างระมัดระวัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ข้อมูลกับคนไข้ของเราว่าเขาจะต้องป้องกันการติดเชื้อ Covid-19 ได้อย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากหรือว่าการล้างมือนะคะ การใช้ยากดภูมิ ถ้าคนไข้มีข้อสงสัยว่ายากดภูมิ หรือว่ายาปรับภูมิที่คนไข้ได้รับนั้น จะส่งผลกระทบต่อตัวเองในระยะยาวอย่างไร หาก Covid-19 มีการระบาดเพิ่มมากขึ้น ก็ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ หรือแพทย์ที่เป็นผู้สั่งจ่ายยาชนิดนั้นๆ เพื่อไขข้อข้องใจของคนไข้ค่ะ